ศึกละครพุธ-พฤหัสอย่างเดือด สามช่องงัดไม้เด็ดฟาดกันสุดท้าย เป็นโปรแกรมละครค่ำที่ทำเอาแฟนละครทั้งดีใจที่มีละครแซ่บๆให้ดูถึง สาม เรื่อง และเสียใจที่เลือกดูไม่ถูกในคราวเดียวกัน หลังสามช่องดังส่งละครไม้เด็ดหวังพิชิตเรตติ้งลงจอประชันกันแบบจังๆ ทั้งคือเธอช่องสามโดยมาริโอและยาย่าที่ออกอากาศมาถึงช่วงกำลังเข้มข้นพอดี เข็มซ่อนปลายช่องเจ็ดที่ดาราล้นจอ แถมยิ่งดูยิ่งนัวตามสไตล์ละครผัวผัวเมียเมียในขณะที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด ก็ไม่น้อยหน้า ส่งสายรุ้งของพี่ชอตที่นำแสดงโดยป้องณวัฒน์และแซมมี่คาเวลลงจอขอสู้ และออกอากาศตอนแรกไปแล้วเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา เรียกว่า สาม เรื่อง สาม แนวศักดิ์ศรีไม่แพ้กัน แต่สุดท้ายเรื่องไหนกำชัยไปดูเรตติ้งที่ออกมากันค่ะ เริ่มที่คือเธอช่อง สาม ที่แม้ยอดวิวสดจะทะลุทะลวง รวมๆกันทุกช่องทางไปกว่า ห้าแสน วิว แต่สำหรับเรตติ้ง อี พี นี้ทำไปได้ที่ สามจุดสี่ ถัดมาที่เข็มซ่อนปลายที่แซบจนร้องซีดประกอบกับลงจอช่องเจ็ดที่เป็นเจ้าแม่เรตติ้งอยู่แล้วก็ไม่แปลกใจที่สุดท้ายทำไปได้ สี่จุดศูนย์ ส่วนตอนแรกของสายรุ้งช่องวัน สามสิบเอ็ด เปิดตัวตอนแรกไม่มากไม่น้อยทำไปได้ที่ หนึ่งจุดห้า